สวัสดีเจ้า สวัสดียามสายนะเจ้า มาเก็บผักในสวนหลังบ้านนะเจ้า วันนี้อันจะรื้อผักกาดแปลงนี้นะเจ้า เก็บไอ้ที่แก่ๆไปให้เพื่อนบ้านแป๋งน้ำผักนะเจ้า เฮามาเก็บผักกาดตวยกั๋นแล้วก็เม้าท์มอยกั๋นไปตวยนะเจ้า อ่า สารทุกข์สุขดิบเล่าสู่กั๋นฟังนะเจ้า อันนี้ก็ผักกาดแปลงนี้เนาะ เฮาปลูกตวยกั๋นตั้งแต่ต้นเลยนะเจ้า แล้วก็แปลงนี้จะมีผักกาด ผักชี แล้วก็พริกนะเจ้า เฮาจะวางพริกอยู่สามแถวเนาะ ตอนนั้นเฮาปลูกพริกแล้วก็ลบเฟืองนะเจ้า เพราะว่าพริก ผักกาด ไอ้ผักชีไทยนะเจ้า สามารถอยู่ร่วมกั๋นได้เนาะ เพราะว่าผักกาดผักชีไทยนี่จะโตเร็วนะเจ้า พริกโตช้านะเจ้า พอเฮารื้อผักกาดออก รื้อผักชีออก แล้วก็แปลงนี้ก็จะมีพริกอยู่สามแถวนะเจ้า เขาจะโตไปด้วยกั๋นเนาะ พริกหอมนะเจ้า กระเทียม ผักกาด ผักขี้หูดนะเจ้า อยู่ด้วยกั๋นได้นะเจ้า ปลูกไปพร้อมๆกันเลยนะเจ้า อันนี้ก็เก็บไปตวยเมาท์ไปตวยนะเจ้า อ่า อยู่ต่างจังหวัดก็ม่วนอยู่นะเจ้า ช่วงเช้าก็จะอากาศหนาวนะเจ้า เช้าๆอากาศก็อยู่ประมาณ สิบสอง องศานะคะเพื่อนๆ หนาว มันบางบางวันก็ปากสั่นเลยนะเจ้า หนาวอากาศเนี่ยมันจะหนาวเหน็บกว่าแอร์เนาะ บางวันก็ฮ้อนนะเจ้า อากาศแบบขึ้นๆลงๆนะเจ้า ร่างกายนี่แบบใครเป็นภูมิแพ้นี่น็อกเลยนะเจ้า เป็นหวัดง่ายเนาะ อันก็เป็นๆหายๆนะเจ้า ส่วนกลางวันนี่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศานะเจ้า แบบร้อนแบบร้อนปี๊ดจนปวดหัวเลยนะเจ้า พอตอนเย็นนี้อากาศก็จะคลายลงนะเจ้า อุณหภูมิก็จะลดลง อ่า ชั่วโมงละ อ่า หนึ่งองศานะเจ้า ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ อ่า พอช่วงดึกๆก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศานะ อากาศเย็นสบายนอนหลับสบายนะเจ้า พอสะดุ้งตื่นมานี่ต้องเตรียมผ้าห่มไว้เลยเนาะ เพราะว่าตื่นขึ้นมาก็อยู่ประมาณ สิบห้า องศานะ เฮาสะดุ้งตื่นขึ้นมานะเจ้า หนาวเหน็บเลยนะเจ้า อ่า พืชผักก็จะงงสักน้อยนึงนะเจ้า จริงๆแล้วผักกาดเนี่ยมันจะชอบอากาศเย็นมากๆนะเจ้า ยิ่งเย็นยิ่งงามเนาะ แต่ทีนี้มันก็เย็นๆฮ้อนๆนะเจ้า ถ้าเย็นจัดไปเลยนี่เมล็ดพันธุ์ก็จะบ่ค่อยออกนะเจ้า มันจะแค้นหรือว่าออกมันก็จะแค้นไปเลย มันไม่โตนะเจ้า อ่า ถ้าเย็นกำลังดีนะเจ้า เย็นพอๆ อ่า อุณหภูมิผักรับได้เนี่ยมันจะงามนะเจ้า ผักบ่ชอบร้อนนะเจ้า ผักชอบฝนตวยนะเจ้า แต่บ่ชอบนัก <laughs> อันนี้ก็ เอ่อ วิถีของเขานะเจ้า ธรรมชาติสร้างสรรค์นะเจ้า อันนี้ก็จะเก็บรื้อไปหมดเลยนะเจ้า ก็คือรื้อไปทั้งแปลงนะเจ้า บ่ให้เหลือเลยเนาะ เอาเหลืออีกสองแปลงนะเจ้า เอาไว้แกงกันนะเจ้า เนี่ยแป๊บๆ อันมาอยู่บ้านได้สิบเดือนแล้วเนาะ ไวมากๆเนาะเพื่อนๆ อันกลับมาอยู่บ้านประมาณวันที่หนึ่งเมษาเนาะ กะว่ากลับมาอยู่เป็นเพื่อนแม่สักสองเดือนนะเจ้า ปรากฏว่าอันต้องอยู่เป็นการถาวรนะเจ้า หลายๆคนก็ทราบเนาะ หลายๆคนก็ อ่า ที่เพิ่งเข้ามาเป็นเพื่อนใหม่กันก็ยังบ่ฮู้ด้วยนะเจ้า คืออันเป็นเด็กกรุงเทพนะเจ้า กลับมาอยู่บ้านเป็นการถาวรนะเจ้า อาใผที่มีแพลนที่จะกลับบ้านบ่ต้องกึ๊ดยากนะเจ้า กลับมาเลย เดี๋ยวก็ปรับตัวเองได้เองนะเจ้า อ่า สองสาม เดือนแรกเราก็มีการกรี๊ดกร๊าดกันเกิดขึ้นเนาะ <laughs> ก็คือมันปรับตัวไม่ทันนะคะ จริงๆ ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้พอสมควรนะ แต่เด็กในเมืองนะคะ ทุกอย่างอะมันก็อยู่หน้าปากซอยนะจ๊ะ สิ่งอำนวยความสะดวกเนาะ มันมันง่ายนะเจ้า อินเทอร์เน็ตก็รวดเร็วทันใจนะเจ้า มาอยู่บ้านนี่แบบ อ่า วิถีไทบ้านจริงๆ เนาะ ก็คืออินเทอร์เน็ตก็จะเฉื่อยจะช้านะเจ้า ความสะดวกสบายเฮาก็ต้องเข้าไปในเมืองนะเจ้า อ่า โทรศัพท์พังทีนี่ก็ถ้านิดหน่อยเนี่ยก็ไปกลับ สามสิบ โลนะเจ้า ถ้าหนักหน่อยนี่ก็ประมาณ สองร้อย โลนะเจ้า อันต้องเข้าตัวจังหวัดนะเจ้า ความสะดวกสบายไม่มีนะเจ้า เขาเรียกว่าไกลปืนเที่ยงเนาะ แต่อากาศก็ต้องใช้คำว่าอากาศบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเจ้า รถสักคันก็บ่มีนะเจ้า ยามเช้าเนาะ ที่บ้านมันก็มีรถแบบเข้าต้งเข้านาเข้าสวนเนี่ยเจ้า ส่วนไอ้จับจ่ายใช้สอยเนี่ยที่บ้านใช้เงินนะเจ้า แต่ใช้บ่เยอะ ถ้าเป็นพืชผักสวนครัวเนี่ยจะบ่นิยมซื้อกั๋นนะเจ้า แต่นิยมแลกเปลี่ยนกั๋นเนาะ ก็คือเฮามีผักกาดเฮาก็แบ่งไปเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านมีบ่าแขว้งบ่าเขือก็เอาแบ่งปันกั๋นมา ใครมีอะไรก็จะแลกเปลี่ยนกั๋นนะเจ้า จะ จะที่นี่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กั๋นเนาะ ใผ ใผมีอะหยังก็เอามาเปลี่ยนกั๋นนะเจ้า ผลหมากรากไม้ หน้ามะม่วงสุกนี่ไม่ต้องห่วงนะ ที่บ้านนะมีมะม่วงแค่สองต้นเองนะเจ้า แต่ลำไยเต็มสวน <laughs> โอ้โห ก็คือแบบมาเป็นเข่งๆ อะเพื่อนๆ กินไม่ทันต้องกวนนะคะ กวนนี่คือกวนไม่ทันนะ คือกวนแล้วก็แจกแจกไปบ้าง คือกวนแล้วกินไม่ทันนะ คือเก็บไว้มันก็ไม่มีที่เก็บเนาะ คือกินทั้งปีก็ไม่หมดอะ <laughs> คือที่นี่ก็จะชาวเกษตรกรที่นี่จะปลูกลำไยเนาะ มะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงโชคอนันต์นะเจ้า แล้วก็ลำไย สามอย่างนี้เป็นหลักเนาะ ส่วนไหนพืชหน้าแล้งก็จะเป็นข้าวโพดหวานนะคะ มีแซมๆ เนาะ หน้านาก็จะมีทำนา ทำนาแค่พอกินนะเจ้า ที่บ้านบ่ได้ทำนาปลูกขายกั๋นนะเจ้า ที่หมู่บ้านเนาะ ปลูกไว้แค่ทำกินนะเจ้า พอกินก็ช่วงหน้านานี่มันจะมีลำไยค่อมอยู่นะเจ้า มีลำไยกับข้าวโพดหวาน ช่วงประมาณสิงหา กันยา ตุลานี่แบบงานหนักมากๆ นะคะเพื่อนๆ อันกลับมาช่วงนั้นเนาะ ช่วยพี่ๆ นะคะ กันแดดไม่ได้ทานี่แบบเขาเรียกเป็นเหนียงอะเพื่อนๆ ตัวนี่ดำเป็นเหนียง คือจริงๆ คืออากาศแบบ คือแดดดำเนาะ มันไม่ใช่แดดเปรี้ยงแล้วอันไปตากแดด คือแดดที่ไม่มีแดดอะ เออ แต่ดำ <laughs> มันก็ปรับตัว แต่ปีนี้อันว่าอันปรับตัวได้นะ คืออาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่อันก็เรียนรู้นะคะ พวกตัวเหลือบตัวไรตัวคุ้นอะ อันไม่รู้จักอะ รู้จักไอ้แต่ยุงเนาะ ริ้นอย่างเงี้ย ตัวเหลือบที่กัดควายอะรู้จัก แต่ไอ้ตัวอะไรนะ ตัวคุ่นอะไม่รู้จักเลย อันกลับมาเนี่ยโดนอันกัดเต็มขาเพื่อนๆ แล้วก็แบบจะว่าแพ้ก็ไม่แพ้นะ อันกัดเนี่ยอันจะแดงหมดนะคะ แต่อันจะไม่เป็นตุ่มเป็นอะไรเลยค่ะ แล้วหายคันแล้วมันก็จะหายไปเลยนะคะ แต่ช่วงที่มันกัดมันทรมานเนาะ ประมาณสิบกว่าวันถึงหาย ตอนนี้นะเพื่อนๆ คุ่นกัดอันเหมือนเดิมนะ แต่สามวันหายนะ โดยที่ไม่ต้องทายาค่ะ คือเหมือนร่างกายปรับอะค่ะ ปรับตัวเนาะ อันนี้ก็แม่โดนแม่ดุนะคะ คือมันสายแล้วนะคะ แดดก็แรงแล้วก็คุ่นก็เยอะนะ คุ่นก็กัดเหมือนกันเมื่อกี้เห็นไหมเห็นเกาแยกๆเนี่ยค่ะ ก็ใช้ไปใส่เสื้อแขนยาว <laughs> ขายาวนะคะ แต่หน้าไม่ได้ปิดนะคะ ไม่ได้ห่วงหน้าลูกอะ หน้าลูกดำไม่เป็นไร แขนขาห้ามดำ <laughs> ในสวนค่ะ ลงสวนนี่ต้องใส่เสื้อนะคะ ยุง ยุงพอควรนะ ยุงกับไอ้นั่นน่ะ ตัวคุ่นน่ะ ตัวคุ่นตัวน้อยๆเนี่ยพอกัดปุ๊บมันเป็นสีแดงๆค่ะเพื่อนๆ เออ ไอ้ใครมีแผนกลับบ้านก็กลับมาค่ะเพื่อนๆไม่ต้องรอให้พร้อมนะคะ ถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่ก็ไม่พร้อมเนาะ อันอยู่กรุงเทพมาสามสิบปีนะเพื่อนๆ รอให้พร้อมมันไม่พร้อมนะคะ ถามว่าเราพอ มันก็ไม่รู้จักพอสักทีนะคะ มือ คือการใช้เงินเนี่ยมันไม่จบนะเพื่อนๆ มีโน่นก็จะเอานี่ มีนี่ก็จะเอานั่นนะ ถมเท่าไหร่ไม่เต็มนะคะ ถ้าเรารู้จักคำว่าพอดีละ พอ พอดี พอเพียง พอเลี้ยงตัวทุกอย่างจบเพื่อนๆ คือแบบมีเงินนะคะ แต่อยู่ต่างจังหวัดต้องใช้เงินนะเพื่อนๆ แต่ก็ต้องมีนะคะ มีติดตัวมาบ้างนะคะ มี support ตัวเองเนาะ ส่วนที่เหลือเราก็มาทำมาหากินที่บ้านเองนะคะ ที่บ้านพอมีรายได้นะเพื่อนๆ แต่งานก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานไร่งานสวนนะคะ แต่ในความคิดของอันนะ อันจะค้าขายนะ คือไม่ได้เปิดร้านค้าขายนะ คือถ้าแบบขายขนมขายอะไรเงี้ย คือวันละ สองสามร้อยบาทเนี่ยทำได้นะคะเพื่อนๆ ขายของกินขายง่ายอะที่นี่นะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็ไปอยู่ไปตามไร่ตามสวนนะคะ อย่างเนี้ยปลูกผักนะเพื่อนๆ คือไม่ต้องซื้อต้องหาเลยค่ะเพื่อนๆ ก็คือแบ่งเพื่อนบ้านกินบ้างเนาะ แล้วก็ตอนเช้าแม่ก็จะทำเมนูก็ใส่บาตรทุกเช้านะคะ แต่แต่คลิปสั้นๆทุกเช้าเนี่ยคือเมนูใส่บาตรนะเพื่อนๆ ที่แบบไม่ได้กินนะคะ ไม่ได้ตักใส่ถ้วย <laughs> แล้วก็เมนูของเรานะคะก็จะมีคลิปกับข้าววันละ สองสามคลิปเนาะ คือว่าแม่จะทำกับข้าวสองเวลานะคะ เช้ากับเย็นเนาะ เช้าทำสองคลิปคือทำกับข้าวเรากับกับข้าวใส่บาตรนะคะ หลวงพี่ท่านอาพาธท่านก็กับข้าวกับปลาก็จะจะเน้นหน่อยหนึ่งค่ะ ท่านอันอันที่ท่านฉันได้นะคะ ส่วนเรานี่ฉันได้ทุกเมนูนะคะ <laughs> เมนูก็สลับสับเปลี่ยนกันไปซ้ำกันบ้างเนาะ แล้วแต่เมนูก็ตามฤดูกาลนะ พืชผักก็ตามฤดูกาลนะจ๊ะ มีผักกาดก็กินผักกาดนี่แหละเออ อ่าทำไมอันพูดไทยกลางบ้าง ไอภาษาเหนือบ้าง อันอยู่กรุงเทพสามสิบปีนะเพื่อนๆ บางทีแบบอู้เหนือมันก็ปะแล่ดไทยนะ พออู้ไทยไปสักกำกับปะแล่ดเมืองนะคะ รอเข้าที่เข้าทาง อันนี้ดูดิ บักเอ้ไปผักกาดพันธุ์พื้นเมืองนะคะ อันนี้เอาไปแป๋งส้มเนาะ ตอนแรกบอกว่าแม่รอมันแก่สักน้อยหนึ่งจะเอาไปแป๋งส้มกันนะเจ้า อ่าแป๋งผักกาดส้มนะผักกาดที่ซอยน้อยๆนะจ๊ะ ซอยที่ดองสองสามวันแล้วก็มายำใส่มะเขือ อันนั้นคือผักกาดส้ม แต่ถ้าเอาไปตากแห้งนะเจ้า สูตรของแม่นี่คือไปตากแดดแห้งให้มันสลบไปก่อนนะเจ้า แล้วก็แบบบักคั้นนะเจ้าไปล้างน้ำแล้วก็ใส่เกลือนะเจ้า ใส่เกลือใส่ข้าวเหนียวปิดฝาอันนั้นเขาเรียกผักกาดดองนะเจ้า วิถีไทยบ้านนะเจ้าก็กิจกรรมที่บ้านอาหารการกินนะความเป็นอยู่อันก็ค่อยๆเรียนรู้จริงๆอ่ะอันซึมซับตั้งแต่เด็กแล้วล่ะแต่ด้วยความที่แบบอันออกจากบ้านอายุสิบสองขวบก็เข้าไปเรียนในเมืองเนาะไอ้จบในเมืองก็เข้ากรุงเทพเลยค่ะก็อันก็ออกจากบ้านประมาณสามสิบกว่าปี <laughs> กลับมาก็คือนับหนึ่งใหม่ค่ะแต่ก็แต่ก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรมากมายนะคะเรื่องอาหารการกินแล้วก็กินได้อยู่แล้วไง แต่ถ้าเรื่องทำกับข้าวอันเป็นคนที่กินที่ดีนะคะเพื่อนๆ อันเป็นคนกินง่ายนะอันก็กินได้ทุกเมนูแต่ทำกับข้าวถามว่าทำได้ไม่ทำได้แต่รสชาติมันจะไม่ได้คือที่ไม่ได้คือไม่ถูกใจแม่ค่ะเพื่อนๆ ไม่ถูกใจแม่ไม่ถูกใจพ่อคือเราไม่รู้รสเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเราไม่รู้ว่าท่านกินรสชาติแบบไหนแต่เราอ่ะจะกินรสชาติของเราอันเป็นเด็กกรุงเทพอันกินรสจัดอยู่แล้วค่ะส้มตำปูปลาร้านี่แบบโอ้อย่างแซ่บนะคะแต่ที่บ้านไม่อ่ะที่บ้านไม่กินปูปลาร้าเพื่อนๆที่บ้านกินตำไทยแล้วก็รสชาติหวานๆเงี้ยอันไม่ชอบกินอ่ะ แต่เวลาทำแม่ก็อยากจะแจมด้วยเนาะเขาก็อยาก อยากอยู่กับลูกสาวนะอยากอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยทำกิจกรรมร่วมกันอันก็ต้องกินตำไทยไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวนานเข้านานเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาชินแล้วเขาปรับตัวได้เดี๋ยวเราก็จะตำปูปลาร้ากินกันเองนะอันมาอยู่บ้านนะยังไม่ได้กินส้มตำปูปลาร้าเลยอ่ะเพื่อนๆคือก๋วยเตี๋ยวสักชามเนี่ยมันคงเป็นอะไรที่สวรรค์มากๆอะไรเงี้ยข้าวผัดกะเพรากะเพราราดข้าวอะไรเงี้ยวิถีคนเมืองอ่ะไม่อะที่นี่ก็แม่ก็ทำกับข้าวกับปลาให้ทุกมื้อนะคะ ก็แต่แต่เมนูแต่ละเมนูอันเป็นคนจ่ายตลาดนะคะอันก็จะรู้ว่ามีเมนูอะไรเอามาต้องใส่อะไรอันจะรู้ก็เอามาให้แม่ทำกับข้าวกับปลานะคะ ตอนนี้แม่หายป่วยแล้วนะ หายหายไอ้โรคเส้นสมองตีบอะเส้นเลือดในสมองตีบหายแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะคุณหมอบอกนะคะแต่ไอ้โรคหัวเข่าเสื่อมยังไม่หายนะคะดูแลกันไปนะคะอันนี้ก็คือโรคชราภาพเนาะคือแม่อายุเจ็ดสิบแล้วล่ะแต่แม่แข็งแรงทุกประการนะยกเว้นเข่านะคะ ก็ YouTube ก็มีส่วนช่วยนะเพื่อนๆอันก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาเนาะเพราะว่าอันแบบทิ้งงานแล้วก็มาอยู่กับแม่แล้วก็ไม่มีอะไรทำแล้วก็ไม่มีเพื่อนเลยอย่างเงี้ยมันจะเป็นโรคซึมเศร้าได้เนาะการทำคลิปทำ YouTube มันก็มีอะไรให้ทำแล้วก็เราก็แลกเปลี่ยนทักทายพูดคุยกันในคลิปเนาะเป็นเพื่อนทางโซเชียลนะอันนี้ก็ขอบคุณด้วยนะคะอยู่ด้วยกันมาสิบเดือนเนาะอยู่ตั้งแต่อันแบบทำอะไรไม่เป็นอะคือเหวอ ตอนนี้ก็โอเคอันก็เรียนรู้ที่จะอยู่ต่างจังหวัดได้นะคะปลูกผักปลูกหญ้าที่อันก็เป็นตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ คือเราเป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะ แต่ด้วยความที่เราทิ้งนานนะคะ อันนี้ก็ไม่ถึงขนาดเริ่มหนึ่งไอ้นับศูนย์นะคะ ก็นับหนึ่งได้เลยนะคะ แล้วเดินได้เร็วนะคะ เพราะว่ามันก็เคยชินอยู่แล้วนะ แต่อากาศแรกๆก็อาจจะปรับตัวไม่ค่อยได้นะคะ แต่ตอนนี้ก็อันก็สู้ร้อนแล้วค่ะ อันก็เวลาเจอร้อนไม่กรี๊ดแล้วนะคะ <laughs> ปกติอยู่แต่ห้องแอร์ไง พอมาเจอร้อนก็ไม่ไหวนะคะ แต่ที่ทางเหนือไม่ค่อยร้อนมากค่ะเพื่อนๆ คือร้อนแต่กลางวันนะร้อนเปรี้ยงเนาะ เช้าเย็นไอ้กลางคืนก็อากาศประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศาก็ถือว่าอากาศเรานอนปกตินะคะ นอนสบายนะคะเพื่อนๆ หลับสบายไปถึงเช้าอากาศเย็นๆเนาะ มันจะร้อนช่วงกลางวันนะคะ อันนี้ก็งานอันก็งานประจำมันก็พอมีบ้างนะคะ ต้องใช้พอมีบ้างอันทำงานอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ อันไม่ได้เต็มร้อยนะ ด้วยความที่เราอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็เดี๋ยวว่าสักพักนะคะ อันก็จะหาช่องทางอื่นว่าช่วยหารายได้เสริมเล็กๆน้อยๆ เพราะเวลาว่างอันเยอะ แล้วก็ YouTube เราก็ทำกันไปนะคะ TikTok ก็ทำกันไปเนาะ ก็ทำสามช่องทางไหนๆเราก็ทำคลิปกันแล้วค่ะเพื่อนๆ อย่าให้เสียเวลาเลยนะคะ ทำหนึ่งคลิปลงไปเลยค่ะทุกช่องทางนะคะ YouTube นะคะ TikTok Facebook Fanpage แล้วก็ ไลน์ Boom ค่ะ ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ดูไม่ดูก็สุดแล้วแต่ เอฟ ซี จะเมตตานะคะ ก็อันก็มี เอฟ ซี หลายช่องทางนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่ากลุ่มเดียวกันหรือเปล่านะ อันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆช่องทางเนาะ อันนี้ค่ะ มาเก็บผักเกือบเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เมาท์มอยในแป๊บเดียวเนาะ คือแบบเป็นเรื่องเล่า เรื่องเล่าจากชีวิตจริงนะคะเพื่อนๆ ใครอยากมีแผนกลับบ้านกลับได้เลยนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ว่าต่างจังหวัดไม่เลวร้ายค่ะเพื่อนๆ ก็ความสะดวกสบายอาจจะไม่มากมายนะ เดี๋ยวเราก็ชินนะคะเพื่อนๆ เราอยู่ที่นี่มันก็ไม่ได้ต้องการความสะดวกสบายอะไรมากมายเนาะ เพราะมันอยู่กับที่อยู่แล้วนะคะ อ่า พืชผักสวนครัวมีพื้นที่ก็ปลูกปลูก อยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นนะคะ ปลูกที่แบบเราอยากกินน่ะ ผลไม้รากไม้อันก็มาลงนะเพื่อนๆ ก็ผลไม้ก็ตามฤดูกาลนะคะ ปลูกอย่างละต้นสองต้นก็พอนะคะ ปลูกพอกินนะคะ แต่ถ้าจะปลูกพอขายก็ได้เนาะ ถ้าลำไยเนี่ยก็ไม่ต้องปลูกก็ได้ค่ะ ขอกันกินก็ได้เพื่อนๆ <laughs> มีแต่ละคนมีเป็นสิบสิบยี่สิบไร่ที่บ้านอันมียี่สิบไร่นะคะเพื่อนๆ เห็นลำไยและสั่นหัวเลยค่ะ ส่วนไอ้ผลไม้รากไม้ผักพืชผักสวนครัวก็ปลูกในบ้านเนาะ ไม่ต้องออกไปซื้อไปหาไปตลาดค่ะ ปลูกอะยังได้กินอันนั้นนะคะ เหมือนที่อันบอกเนาะ ปลูกผักปลูกหญ้ากินกันไปนะคะ อันนี้ค่ะอันเก็บมาเสร็จเรียบร้อยแล้วมากองให้แม่เนาะ ก็ถือว่าเป็นงานแบบกิจกรรมทำร่วมกับครอบครัวนะ แม่ก็ไม่เหงานะคะ มีเพื่อนนะ เมาท์มอยกันทั้งวันนะเพื่อนๆ ไม่รู้สรรหาอะไรมาคุยอะค่ะ อยู่กันสองคนคุยกันน้องแงงน้องแงงทั้งวันนะคะก็อาการป่วยก็เลยหายวันหายคืนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่กำลังใจของคนรอบข้างแล้วก็ตัวคนป่วยเองนะคะ แม่ป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบสองเดือนฟื้นเลยค่ะ ฟื้นอาการหายป่วยตอนนี้ก็สิบเดือนอาการหายป่วยเป็นปกติเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะชนเมษาอีกแล้วนะคะ อันกลับมาบ้านได้สิบหกวันเนาะ แม่ก็ล้มป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบเข้า ไอ ซี ยู เลยค่ะเพื่อนๆ อันแทบช็อกอะคือด้วยความที่เราปรับตัวไม่ทันค่ะ แต่ตอนนี้เข้าที่เข้าทางแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็มาอัปเดตชีวิตของอันนะคะ อันก็เด็กกรุงเทพนี่แหละค่ะ มาอยู่ที่บ้านเนาะ อ่า ก็มันไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ใครมีแผนอยากกลับบ้านก็กลับได้เลย
อันนี้คือผักกาดที่จะเอาไปทำน้ำผักนะคะ แม่ตัดรากให้แล้วนะคะเพื่อนบ้านก็จะเอาไปหั่นหั่น แล้วก็ไปดองสักสองสามคืนให้มันเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวแล้วก็ไปตำ ตำเสร็จเรียบร้อยไปเคี่ยว เคี่ยวแห้งแล้วก็จะกลายเป็นน้ำผัก แล้วก็มาทำน้ำพริกน้ำผักนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย